สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูเปิดประตูเข้ามาแล้วครับวันนี้ จะทำเมนูอะไร
นึ่งลูกชิ้นนึ่งเบคอน
นึ่งนะ
นึ่งไส้กรอก
แล้วก็ทำน้ำจิ้มนี่ลูกสาวไปเด็ดพริกมาแล้ว ดูนะพริกพริกอะไร
ไม่รู้ว่าที่หนูเหรอ
ต้องต้องต้องล้างเลยนะนี่เตรียมซึ้งแล้วซึ้งเล็กกระทะแล้ว นี่ครับ นี่ นี่เบคอนเรา จะลองนึ่งดูครับนึ่งเบคอนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ไหนไส้กรอกอะล้าง ล้างผักแล้วครับ นี่ลูกชิ้นปลาใส่นี่ด้วย แล้วก็อันนี้หั่นเป็นสามสามท่อน ไป ลุย เริ่มล้างแล้ว อ่าต้องล้างหม้อหุงข้าวด้วยนะ ต้องหุงข้าวเปล่า เดี๋ยวค่อยล้างไม่เป็นไร เออจัดสวยๆ
เราแล้วเลยนะคะ
เอาหัวเดียวใช่ไหม
เอากี่หัวสุดที่เลิฟ
เขาบอกว่าของโหยผักอันนี้ก็หัวครึ่ง
กูถามมึงอ่ะมึงจะกินกี่อัน
สองหัวครึ่ง
ไหนไหนหั่นเป็นข้างด้วย
เอาหัวครึ่งก็ต้องเอาเล็ก
ทำไมน่ารักอะ ไอ้ดอก ไม่โดนด่า พอเปล่ามีแค่นี้เนื้อผักอะ
เนี่ย
เออ ไม่กินดิบนะพ่อไม่ชอบกินดิบ นี่อันนี้แย่งแม่มันกินกันนะวะ
ตัดตัดตูดตัดตูด
ลูกชิ้น มึงทำอะไรเนี่ยมึงหั่นลูกชิ้น
อ้างอะไรก็กำลังทำนี่ ตำน้ำพริกนะ
เดี๋ยวค่อยตำเดี๋ยวนึ่งก่อนแล้วก็ช่วยกันตำชิมปุ๊บนี่รอดู ไปลุย ฝาปิดไง ไปลุย เติมน้ำ อ้าวไอ้จี๊ด
ให้มาทำในเมื่อมากินก่อนสิ นะ
เอาฉีกไปแล้ววะ
ไปทั้งลูกนี่แหละนะมันจะได้อร่อย
ไม่ไม่ไม่มันต้องเป็นคำคำถึงจะดีเออ เนี่ยใช่ไหมเพียม หั่นเป็นคำคำ เออใส่หม้อเลย ก็ดูมันล้าง <laughs> อืม เอาเมือกเมือกเหลือกี่อันนะไปดูดิ
เหลือเยอะ
โอ้อะไรเนี่ยมีว่าล้างให้หน่อย มดขึ้น
ไปรอหั่นไปช่วยก่อน นี่ครับเราเริ่มแล้วนะครับ
คือการเลี้ยงไส้กรอกนะ
คือการเรียงไส้กรอกนะครับนี่ลูกชิ้นปลาหาลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาหั่นไหม
ไม่ต้อง ใส่น้ำไปเลย
อืม ให้มันมีจุยซี่ขึ้นมามั้ง
ที่เราน่าจะแบ่งโซนกันเนาะคนละครึ่งลูกชิ้นปลาคนละครึ่ง อืม จริงไหม
ใส่ใส่ไปเถอะแดกได้เหมือนกันดอก
ไม่เป็นชอบนี่ไง ล้างมือแล้วนะ
อืม เออล้างแล้วไม่เป็นไรหรอกเรากินกันเอง
อิชอิช อิชอิช
อ๋อผักมาเบคอนใส่ไหมเบคอนจีดีวะเดี๋ยวเบคอนจีกินนะ
ฉันจะจี้
จีจี
ไป
ค่ะ
อ่าแม่เลี้ยงผัก
ข้าวโพดเอามาหนูจะหั่นข้าวโพดให้
โอ้ยต้องฝักเลย
ต้องฝากไปนั่นแหละ
ทั้งฝั่งเลยนะ
นึ่งอ่ะ
ต้ม ต้มมันนึ่งก็ได้
เอายังไง
นั่นแหละ
เฮ้ยถ้าถ้าจะเอามาเอาข้าวโพดใส่ก่อนดิ
ล้างยัง
ล้างเรียบร้อยหมดแล้ว
เออใส่เลย
อืม
นึ่งเลย
พิมพ์ไปจัดการให้มะขามตีแรงๆด้วยนะ
มันจะกัดไข่ดาว
อืม
มันมันมันนึกว่าไข่ดาวเป็นแมว
โอ้ยสวยวะ
สีขาว
อืมไปโดนแล้วมึง
เดี๋ยว
โดนฝ่ามือทีมทีม
เดี๋ยวมันซัดไปเลย
โดนโดนฝ่ามือทำไมพีมันไปวะของกูแม่งตีสามสี่ทีไม่รู้จะไป
ไม่ไปเหรอ
อืม
มันมันเปี้ยไงหนูจะเจ็บมือ
เออพีมันรู้จุดไงว่า
ไป
โอ้โห
เยอะมาก
โคตรผักค่ะ จัดให้นะคะคุณสามีอยากกินผักนี่ โอ้ยเป็นเป็นไอ้นี่อบอบผักเลยอะ
ไป เตรียมนึ่งแล้วมาทำลูกชิ้นกันเอ้ยไปทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มลูกชิ้น
ไปครับเด็ดพริกสูตร ตามใจหนู ใส่ใส่ผักชีด้วยนะโรยโรยผักชีโรยหน้าอร่อย
หนูแบ่งไว้
ผักชีต้องใส่อยู่แล้วพ่อ
ไปเดี๋ยวมาดูตอนตำเตรียมเครื่องก่อน แม่แม่สีเรือน ตอกกระเทียม อืมรอทำเครื่องตำ
จบโรงแรมมานะ
จะโรงแรมนะ ถึงวันนุพายจีไปตำนะตำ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 
คนละโรงแรมแล้ว
รู้เรื่องรอตำ
ตามใจเหรอ
ตามใจหนูหนึ่งเริ่มหอมขึ้นมาหอมหอมขึ้นมาแล้วนะ
ผักด้วยนะ
อืมเพราะตอนนี้ต้องต้องต้องปิดก่อนให้มันยุบอ่ะ ให้มันลดอ่ะแล้วก็เริ่มทำน้ำจิ้มกันแล้วพอแล้วมั้งกระเทียมมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวเราทำ ไหนอ่ะ
อ๋อ แล้วกระเทียมแล้วกระเทียมก่อน
อยู่ที่ความแซ่บแล้ว
กระเทียมกับพริกลงพร้อมกันใช่ไหม
ไม่รู้เราทำอร่อยมาแหละ ถ้าเราไปซื้อของกินก็อร่อยแต่ถ้าเกิดเรามาทำเองอะอร่อยที่สุด
ฮะ
เริ่มตามเลยนะจ๊ะ
เอาเผ็ดใช่ไหม
ไม่ใส่แล้วจ้ะ
อืม
ดูดิ
ใส่แล้วจ๊ะ
ดูอืมตำเลย
นะ
พอแบบพริกแค่นั้นนะ
ไปไหมหมดเลยปะล่ะ
แล้วแต่แม่เอาให้แสบดากแม่เลย พอ
ถึงได้
ใส่เกลือหน่อยไหม สักคนนะ
ฮะ
สูตรเนี้ยใส่ไหม
เดี๋ยวกูตำเองกูชอบตำ
พ่อตามให้เองแล้วค่ะ
ตำไม่เป็นกูอะตำเก่ง
เอ๊ะ
เรื่องตำเนี่ยขอให้บอก
เอ๊ะ
นี่ใส่อะรากผักชีไปอันนึงแล้วเนี่ย
โอเค
ใส่อะไรดีนะ
โห
มันหอม
แซ่บแน่เลย
เรียยัง
อู้ยหกไม่เป็นไร
แล้วต้องใส่เกลือไหม
มึงก็จะใส่ให้ได้ที่เกลือเนี่ยโรคจิตจริงๆ
เดี๋ยวจะหั่นมะนาวไว้แล้วสองลูกนะคะไม่รู้พอปะ
ใครรู้บอกด้วยนะว่าตำน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เกลือไหม
เฮียกูตำเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย
แล้วหนูดูคลิปเขาบอกให้ใส่น้ำตาลนั้นหนึ่งช้อน
แล้วเกลือใส่ไหม
กูมึงใส่น้ำปลาไง
ว่าไม่ได้ ข่าว
ไม่กะเชฟไม่คาวหรอก
อืม อืม
ลองดมมาก่อนก็ได้นะ
แล้วที่พิมพ์ดูคลิปคือไง
เขาใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนค่ะแล้วก็ใส่มะนาวแล้วก็ใส่แล้วก็น้ำปลานิดนึงน้ำปลาหนึ่งช้อน แต่ว่า
ไม่ต้องใส่เกลือใช่ไหม
นี่มึงยังไม่จบกับเกลืออีกเนี่ย
พอแล้วมั้งใส่ใส่น้ำตาล
มึงมีอะไรกับเกลือมึงมีอะไรกับเกลือวะ
แล้วใส่แล้วใส่ครึ่ง
อืม
แล้วใส่น้ำตาลแค่ครึ่งช้อนไหม
ฮะใส่
หนูเตรียมไว้ให้แล้วครึ่งช้อนก็พอมั้งเพราะเราอืมใช่อันนี้มันน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาล
เนี่ย เนี่ยนะเนี่ยนะ
โอ
ปี๊บก็ได้ค่ะทุกคน
้ อันนี้คือน้ำตาลอะ
เยอะไหม
ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะพ่อ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
แค่นั้นก็พอค่ะ
โอ้ยไอ้เธอหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอ้โหโหโห
พอ
พอพอพอค่ะ แล้วเราก็บีบมะนาวค่ะแม่บีบมะนาวให้พ่อ
บีบมะนาวแล้วคะ น้ำปลาใส่ปะ
จบ
อ่ะ บีบมะนาวหนึ่งกีบบีบมะนาวกี่กีบ
สอง
พอละสอง
นี่นะคะแต่พอเราบีบมะนาวแล้วเราก็ใส่น้ำปลาไปอีกช้อนหนึ่ง
โอ้
โอ้โหนี่กีบบานจังเลย
โหนี่
นี่ นี่เป็นการทำน้ำจิ้มครั้งแรกนะคะทุกคน
อืม อืมกลิ่นมะนาวโอเค
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาแล้วเราก็ชิมว่ามันโอเคไหม
อืม แสบดากจริงๆ อืม
แล้วก็ใส่อะไรต่อนะ
ใส่น้ำปลาค่ะหนึ่งช้อน
มะนาวเนี่ยเอาเปรี้ยวไหม
เดี๋ยวลองชิมก่อนก็ได้นะ
ชิมก่อนไหมเอาแม่ชิมก่อนแม่ไปเอาช้อนมา
อืมแม่ชิมแม่ชิม
อ่าไม่กลัว ไม่ไม่
ก็หวานดิ
เดี๋ยว โอ้โหพอพอพอ
อุ้ยเดี๋ยวเค็ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยว
คนคน
เดี๋ยวก็แก้ได้แหละ
อ่ะมะม่วงมา
ไม่มีอะดิ
ลองลองบีบอีกเออเออ
แตะดิ
เป็นไงคะ
โอ้เด็ดเลย
โอเคไหมมะนาวอีกไหม
อืม โอ้ย
โอ้หนูขอมั่งหนูขอมั่ง
อืม
อืม
หวาน
อืม
มะนาวอีกซีกหนึ่ง
มะนาว
อืม โอ้โห
อืมครั้งแรกหรือว่าในชีวิต
โอ้โห
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ เฮ้ยเพิ่งเคยทำเนี่ยแน่
พอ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 
เฮ้ยหวานหวาน
โอ้ทุกคนอร่อยมาก
เดี๋ยวต้องบดให้มันเปรี้ยวเลยแหละเพราะว่า น้ำตาลมะพร้าวอร่อยมากเลยนะ ขออีกทีนะ
น่ะค่ะดูเลี้ยงอ่ะ
อื
เป็นไง
พอไหม
อ๋อเผ็ดด้วยแล้วก็
โอ้ทุกคนเผ็ดมากแซ่บ
พอแล้ว
อุ้ย
โอ้ย ทุกคนมัวมัวจะสนใจน้ำจิ้มดูปรีออกมาแล้วค่ะทุกคนโอ้โอเคนี่น้ำจิ้มเราโอเค
เราก็จะใส่
ใส่ผักชีนิดนึงโอเค
แดกทั้งอย่างนี้แหละแดกในครกเลย
โอเค นี่ทุกคนโอ้โหสวยงามมาก
ผักชี
เลิ ศ เนี่ยเหรอโอเค
นี่ ดูนี้ จิ้มในครกนี่แหละเนาะไม่มีจิ้มหลัง
นี่นะครับ ได้แล้ว ร้อนๆพอ
ทุกคนดูดูลูกชิ้น
ผัก ลูกชิ้นมันฟูฟ่องนะ
เลิศเลิศน้ำจิ้มก็เลิศโอ๊ยจิ้มฝั่งน้ำกินก็
อันนี้แหละ
ใส่
อืมไป เริ่มรับประทานกันได้ ลุย
ลูกชิ้นปลาจิ้มแล้วนะเมื่อกี้จิ้มจิ้ม
เออ ไหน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 อืม
ลองลอง
อืม คือว่ามัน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 
เบคอน
มัน work อะ พอแล้วเบคอนมานึ่งเถอะ จริง โอ้ยชอบน้ำจิ้มมากเลยอะอร่อยอะ เอาไป camping นี่ตำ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 
เราก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เหมือนกันนะเนี่ย
ไปลุยนี่ครับคลิปนี้ง่ายๆทำกินเองที่บ้าน ลูกชิ้นหมดร้อยหนึ่ง ผักอีกร้อยนิดนิด เด็ดตัวน้ำจิ้มมาก อือหือแซ่บเปิดปากไป นี่ทำอะไรอีกอะ
บีบเบคอนนิดนึง
โอเคนะคลิปนี้
อืม
แซ่บมากครับคลิปนี้
แค่ปากเลย
อืมไปลุยก่อน อืมเด็ดดวงมากครับน้ำจิ้ม จิ้มเยอะไม่ได้อะเข้มข้นมากเป็นไงนางลูกสาว
อร่อยจ้า
เป็นไงนางเมีย
อ่า
อื
คือแม่ไม่กล้าจิ้มลึกเลยนะทุกคนตอนนี้
นี่เบคอน เบคอนลมควันแล้วมันอยากนึ่งนี้นะเดี๋ยวมาดูเบคอนลมควันแล้วก็ แต่นี่มันอือโอ้ย เด็ดดวงมาก ลุยต่อเป็นไง
อร่อยมาก
อืมเป็นไง อืมคิดเมนูไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะได้แดก อ่ะเดี๋ยวรอดูเบคอนอีกรอบนึง เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงลูกสาว
อืมขออนุญาตนั่งเท้านะของโบราณนะ
อ่ะเอามา อืม โอ้ยหน้าแดงกันหมดแล้ว นะเอาเบคอนไปชิมดิ
ตักเหมือนตักทางนี้เลย จานไปดิ อืม จานนะ
อัด ดีเจภูมิยังอัดเลย แต่ต้องอัดได้ อืมนึ่งเหมาะอ่ะ แม่ชิม อืมชิม
กินเลยนะ
เป็นไง
อร่อย นุ่ม
นุ่ม
อืม โอ้ย อร่อยจนตดตดแตกเลยอะ
ไปคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เด็ดดวงมากน้ำหูน้ำตาไหล ไปครับคลิปนี้เพื่อนๆลองไปทำกินเดียวแล้วกันอร่อยมาก
ลองดูทุกคนเลิศเลิศ
เออน้ำจิ้มนี่โอ้โหจะบอกเลยเอาเด็ดๆเลยอะ
น้ำลายไหลน้ำมูกไหล
เด็ดตรงไอ้นี่เลยเนี่ยหอม หอมนี่มะนาวสดแล้วก็
พริก
พริกพริกเราปลูกเอง เป็นพริกขี้นก แล้วก็ น้ำตาลน้ำเด็ดตรงน้ำตาลมะพร้าวมากน้ำตาลมะพร้าวของแท้เด็ดดวงจริงเนี่ยสีจะเข้มข้นอย่างนี้เลย ไปฝากด้วยนะครับไปแล้วครับบายบาย